ไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนในประเทศไทยนะครับ ต้องขอบคุณศิลปินทั้งสองท่านนะ โอ้
แต่ของเราจะมีการหยุดพักเฮ้ยหยุดแล้วก็โชว์โซโล่แล้วก็แบบเขาเรียกว่าดีไซน์อะอะไรแล้วกราฟมันก็
Beatbox มันคืออะไร อะไรคือ beatbox พูดตรงๆแบบง่ายๆ มันคล้ายๆกับการก๊อปเลียนเสียงเครื่องดนตรี
ต่อมานะครับ showcase ที่2นะครับผมเรามี2 showcase นะครับผมก็เป็น beatbox กับ trumpet นะครับก็คือน้อง MP กับ โหชื่อเรียกยากมาก Trumpet Sonatuk นะครับผมขอเสียงMP นะ Trumpet Sonatuk หน่อยครับ โอ้โหเสียงนิดนึงนะให้น้องๆเขาเตรียมตัวกันนะฮะ โอเค ทุกคนขอเสียงให้ MP กับ Trumpet Sonatuk หน่อยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เราเดี๋ยวมีตัวเดียว
อ๋อเออว่ะ
ทุกคนนะครับนับถอยหลังนะครับ
ขอดังๆครับขอดังๆไม่ใช่
นับถอยหลังนะครับ 3 2 1
โอเคนะฮะก็เดี๋ยวมันจะเริ่มกับเพลงแรกกันก่อน นะผมมี2เพลงนะครับผมที่จะโชว์ในวันนี้ครับผมโอเค3 2 1 ครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นเมื่อกี้แบบเราเล่นช้าๆมาแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราจะเล่นอะไรที่มันสนุกขึ้นมาหน่อย ต่อไปคือ Uptown Funk ครับผมขอเสียงหน่อยครับ โอเค3 2 1ไป Stop! What a minute. ขอบคุณครับ
ไปเวทีนะครับ ทำเต้นนะครับตรงไหนครับ โอเคครับผม ก็ส่วนต่อไปเป็นของคอมเมนต์นะครับ เรามีกรรมการ3ท่านนะครับ เมื่อกี้ เราจะถามพี่มักดีกว่าครับ พี่มักครับผม พี่มักอยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อ สวัสดีครับพี่มัก ผิดได้ พี่มักคิดยังไงกับโชว์ของ บีทบ็อกซ์ และทรัมเป็ตครับผม
โอ้โห ก็ บอกได้เลยว่าเป็นการ รวมกันที่ไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนในประเทศไทยนะครับ ต้องขอบคุณศิลปินทั้งสองท่านนะ โอ้ <laughs> ก็จะบอกว่า ตกตะลึงตั้งแต่ Harmonize แรกแล้ว เพราะส่วนใหญ่แล้ว Beatbox เนี่ยในเรื่องของการ ทำ pitch อะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่เคยซ้อมด้วยกันมาก่อนเนี่ย มันจะเพี้ยนแน่นอน เพราะว่าเชื่อว่าทางฝั่งของ Trumpet เนี่ยน่าจะตรงอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็จะเป็นห่วงทางน้อง MP เนี่ยแหละ แต่ปรากฏว่า เฮ้ยทำได้ดีมาก โน้ตตัวแรกที่ออกมา โอ้โห ทัชใจมากเลยนะครับ แล้วก็ด้วยเพลงที่ arrangement มาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าใช้เวลาซ้อมกันนานไหมครับ ประมาณ 3 ครั้งได้ไหมหรือ
ครับ
ใช่ไหม
ประมาณ
ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับก็ด้วย
ใช่
arrangement ต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดี tempo นิ่งมาก แล้วก็ สนุกมาก โดยเฉพาะเพลงที่ 2 นะครับ โดยรวมแล้วเป็นโชว์ที่โอ้ใหม่มากสำหรับประเทศไทยขอบคุณมากครับ
ครับ
เย้ขอบคุณด้วย ขอบคุณพี่มาร์คด้วยนะครับผม
มันพูดเลยนะเมื่อกี้มันชวนพี่คุยอ่ะ น้องชื่ออะไรครับ
MP ครับผม
น้องตอนแรกที่เป็นเสียง เบสบอลเหมือนเรือน้องทำไงอ่ะเอ๊ะเขาเรียกอะไร inward bass ป่ะ
เป็น throat bass ทรัมเป็ตครับผม
throat bass เหรอมันใช่ throat เหรอ
ครับ
น้องๆเชื่อป่ะพี่ฝึก13 ปีพี่ยังทำ throat bass ไม่เป็นเลย <laughs> ไอ้มักสอนพี่มาเป็น10 ปีแล้วเนี่ย แต่น้องทำให้พี่ฟังใหม่ได้ไหมครับ ไม่ใช่ throat นี่
เพราะว่า
throat ผสม ฟอฟันถูกป่ะ อ๋อ ขอบคุณครับครูครับ เปิดหัวด้วยเสียงนั้นถือว่าเป็นการดีไซน์ออกแบบที่เรียก Impact ดีมากครับแล้วก็มีการดีไซน์โชว์ดีดีไซน์โชว์ดีหมายถึงว่าอย่างวงเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
ความจุดแข็งก็คือเคมีดีเข้ากันบรรยากาศไว้สนุกแต่ของเราจะมีการหยุดพักเอ้ยหยุดแล้วก็โชว์โซโล่แล้วก็แบบเขาเรียกว่าดีไซน์อ่ะดีไซน์แล้วกราฟมันก็ ไม่มีช่วงไหนที่มัน dead air นานเกินไปเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราก็มีอะไรเตาะขึ้นมาใหม่สักพักเดี๋ยวไม่เตาะเลยเลี้ยงกราฟได้ดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ พี่โกเต้ครับคิดยังไงครับพี่โกเต้
อ๋อในมุมมองผมเนาะผมอาจจะไม่ถนัด performance อาจจะให้ส่วนนั้นแต่ผมรู้สึกว่า MP ใช่ไหมชื่อ MP ปะคือมีความมั่นใจนะเวลาเล่นแบบเสียงแบบเราเป็นคนเล่น
ครับ
basic แบบชัดเจนอะ เวลาเล่นอะมันก็จะเข้ากับแล้วประกอบกับการยืนของน้องอะหรือว่าการเป่ามันเข้ารู้สึกว่ามันเข้าใหม่นะมันฟังชัดเจนนะครับ แล้วก็จังหวะที่แบบมีเล่นกับทางทีมอันเนี้ยเฮ้เฮ้ออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันทำให้ดูแล้วมันสนุกขึ้น อันนี้คือสิ่งที่แบบรู้สึกชอบนะในการแสดงครั้งนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ปากขมุบขมิบยุบยิบไปมา บางคนคงสงสัยแต่ผมเห็นจนชินตา พอได้ลองฝึกทำต้องอุทานว่าโคตรมา เสียงดนตรีจากปากพี่คือของจริงแม่การดา
Beatbox มันไม่ใช่แค่คลำคลำเดาเดาจินตนาการก็คือวัตถุดิบเรา
อย่ามั่วดิ
กระเดื่อง hi-hat snare ผมก็ลองผสมดูอยากเก่งต้องเรียนรู้เริ่มจากศูนย์และฝึกเอา พอมันออกมาเป็นเพลงก็บรรเลงให้เมามัน